หลายคนจะกลัวคำว่ารังสี แต่ผมมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลยว่ารังสีคืออะไร เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ จริงๆ แล้วในฟิสิกส์เรามีรังสีหลายประเภท แต่ว่ารังสีที่เราน่าจะเจอบ่อยที่สุดก็คือรังสีอัลฟา รังสีเบต้า แล้วก็รังสีแกมมา จริงๆ แล้วรังสีพวกนี้ไม่ได้เป็นอะไรแปลกๆเลย มันแค่เป็น particle หรือว่าแสงที่มีพลังงานสูงสำหรับรังสีอัลฟา รังสีอัลฟาคือแค่นิวเคลียสของอะตอมของฮีเลียม ซึ่งคือโปรตอน สอง ตัว แล้วก็นิวตรอน สอง ตัว รังสีเบต้าก็คือแค่อิเล็กตรอนหรือว่าพอซิตรอน เหตุผลที่มันอันตรายแล้วต้องเรียกมันว่ารังสีก็คือพลังงานของ particle พวกนี้มันสูงมากๆ ตอนที่มันถูกปล่อยออกมาจากอะตอม แต่จริงๆแล้วมันก็คือแค่ฮีเลียมกับอิเล็กตรอนที่เราคุ้นเคย รังสีที่คนน่าจะได้ยินบ่อยที่สุดก็คือรังสีเอ็กซเรย์ รังสีเอ็กซเรย์จริงๆแล้วก็คือแค่แสงที่มีพลังงานสูง เหตุผลที่เราสามารถเอามันมาใช้ได้ก็คือพลังงานของมันสูงพอที่จะผ่านทะลุเนื้อของคนไปได้ แต่ไม่สามารถผ่านทะลุกระดูกไปได้ รังสีประเภทสุดท้ายที่คนน่าจะเคยได้ยินบ่อยก็คือรังสีแกมมา รังสีแกมมาก็คือแสงที่มีพลังงานสูงเหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ในช่วงพลังงานที่สูงกว่าของเอ็กซเรย์ จริงๆ แล้วขอบเขตระหว่างรังสีเอ็กซเรย์กับรังสีแกมมาไม่ได้ชัดมาก รังสีแกมมาที่มีพลังงานต่ำอาจจะมีพลังงานสูงกว่าเอ็กซเรย์ที่มีพลังงานสูงก็ได้ จริงๆ แล้วชื่อของมันเรียกตามสิ่งที่ปล่อยออกมันออกมา ถ้ามันปล่อยออกมาจากปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์เราก็จะเรียกมันว่ารังสีแกมมา ผมว่าเราไม่ควรกลัวคำว่าปล่อยรังสี เราต้องไปดูก่อนว่ารังสีที่ปล่อยออกมา มันคือรังสีที่อันตรายจริงๆหรือเปล่า รังสีอัลฟา เบต้า หรือแกมมาสามารถทำอันตรายเราได้จริงๆ แต่ว่าตอนนี้คนทุกคนบนโลกกำลังปล่อยรังสีอินฟราเรดออกมาอยู่ ซึ่งแน่นอนรังสีนี้ไม่มีอันตรายอะไร ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูเพิ่มได้นะครับ